มาพี่ มา มา สบายดีปะลุงสบายดีพี่น้อง มา ไอ้ เอานี่ จ๊ะเอสบายดีปะลุงสบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้สบายดีเด้อสบายดีเด้อยังเหี่ยงมายังนี่ เหี่ยงยังมา อืม นั่งนั่งหันละ สบายดียามเช้าอลิงเอ้ยแต่งตัวแล้วล่ะบ่น้อ ไปโรงหาโรงเรียนเด้อ ช่างดิ แนั้น ไปเมื่อวานนี้ได้ยามาทงบากไงพี่น้องเอ้ย หาหกขวดหกหาขวด จัดไป ยาบำรุง ไปหาหมอรอบหน้านี่ มีลิงยันอุ้มมีบุญบ่ได้อยู่ ถ้ากินยาบำรุงหมดนี่ ยันอุ้มบ่ได้อยู่ เยอะ จักจักสิซ้ำใดโลดบัดนี้แฮ่งกะสิกลัวแม่คัก โอ้ยไปทนานเช็ดอะไรไปเนาะ ย่างเด้อไปทนานแล้วย่างเด้อย่างไปเองเด้อจึงจะจึงจะจึงจะเด้ อย่างจึงจะจึงจะจึงจะเด้อ <laughs> งอะไรหัว เมตามิน เขย่าขวด ก่อนเปิด วิตามินรวม เด็กสี่ ขวบขึ้นไป นี่มือละบ่วง มือละบ่วง วันละบ่วง วันละซ้อน อัดไว้ก่อน เดี๋ยวมันสิขวบ โอ้ย สี่เดือนไปใหม่พี่น้อง อีก เวลิงก็ลืมจำวันที่ยัง อีกสี่เดือนข้างหน้าไปหาหมอใหม่ แต่ว่าเดือนหน้านี่ก็ไปอัน ไปตึก ไปตึกเด็กพัฒนาการ เดือนหน้า วันที่ วันที่ยังเหรอ สิบสองบ่ ประมาณนี้ บ่จื้อ แต่ว่าเมื่อก่อนก็นัดวันที่หก เลื่อนมาเป็นวันที่สิบเก้า โอ้โอ้โอ้ อามามามา มามามา มามามา มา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  อืมเหี่ยหมดแล้วชุเหี่ยหมดแล้ว เหี่ยหมดแล้วเหี่ยหมดแล้ว อ้าว โอ้ยไม่ใช่ได้กินบ่นี่นะเหรอ เบิ้งแงนขึ้น กิน เหี่ยหมดแล้ว กลืนลงไป กลืนลงไป ต้องบังคับเด้อเจ้านี่เด้อ ต้องใส่ลูกบังคับ อ่ะน้ำ น้ำ โอ้ สิจามก็บ่จาม สิจามก็บ่จามเด้ นะ ต้องใส่ลูกบังคับเด้อจึงกินเด้อ มันก็แซ่บกระดอ แซ่บกระดอเก่งเก่ง กินยาอะไรเก่ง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 โอ้ คอเพิ่นน่ะแข็งแข็งดีดอยู่ดงดง ถ้าแม่อุ้มแล้วก็ดีดใส่เอิกแม่นี่อุกอุกเบิ่ง อ่ะโซ่ผมหล่อดูโซ่ผมหล่อ ตัดผมมาแล้ว หล่อจังเลย โซ่ผมหล่อเด้อ ตัดผมมาแล้ว อะดี คุณหมอว่าเมื่อวานเนี่ยต้องมาต้องมาติดตามเรื่อยๆเด้อคุณแม่เพิ่นว่า ติดตามไทรอยด์พี่น้อง มีบุญเป็นไทรอยด์ไทรอยด์เขาเอิ้นไทรอยด์หยังไทรอยด์ต่ำไทรอยด์น้อยอะ ไทเป๋อไทโป ประมาณนี้แหละ บ่น้อยบ่หลายก็น้อยนี่แหละประมาณนี้แหละ แต่น้องมีบุญน่ะเป็นไทรอยด์น้อยไม่ได้เป็นไทรอยด์เกิน แต่ว่ามิลิงก็ค่าไทรอยด์ก็ปกติน้องมีบุญก็ปกติแล้วแต่ว่าต้องกวดเลือดติดตามอาการเรื่อยๆ เออ อืม อืมอืมอืม ก็เลือดติดตามอาการเรื่อยๆแต่เพิ่นก็นัดห่างออกไปเนาะจากสองเดือนเทื่อมาเป็นสี่เดือน โอ้ยลมเย็นดีอันนี้ตะเว้นกำลังขึ้น ลิงแต่งตัวแล้วล่ะบ่นอนพา แล้วล่ะบ่แต่งตัวนะแปดโมงแล้วไป เดือนหน้าเนี่ยไปหาป้าหมออีกแล้วย่างไวๆเด้อ นั่งย่างไวๆท่านจะไปหาป้าหมอนะเบิ่งคนน่ะกายโลดเลยถ้าแม่นยืนก็จึก กายโลด อันนี้ยืนบ่เซิงบ่ยืน สูงกว่ารถเลย เบิ่งเบิ่งรถนะหับสิน้ำหนักสิบ่ไหวแล้วนี่ อันกระดุมมันเที่ยวแต่หลุดออกหลุดออกอยู่ หับน้ำหนักสิบ่ไหวแล้ว หักน้ำหนักคุณสิบ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว อ่ะ ป้าป้าไปส่งอลิโรงเรียนปะ โอ้ นอนดึกตื่นเช้า อากาศก็จะประมาณนี้ โอ้ เริ่มมีน้ำมูกแล้วแหละ เอ้ยเจ๊บอกอลิงไปอลิงแต่งตัวแล้วล่ะบ่ ลิงเอ้ยแต่งตัวแล้วล่ะบ่ลิงบ่ ลิงลิงแต่งตัวแล้วล่ะบ่ลิง ลิงเอ้ย แต่งตัวแล้วล่ะบ่ลิง ไปเด้อไปเด้อ ไปโรงเรียนเด้อ ไปโรงเรียนเด้อลิงเด้อ ลิงเอ้ย โอ้ยให้กับว่าลูกปล่อยฝ่าย ให้กับว่าลูกปล่อยฝ่ายหนุ่งเสือมาลิงมาเบิ่ง เอาเบิ่งดู นุ่งอะไรนั่นน่ะนะ ใหญ่แล้วยังนุ่งเสือบ่เป็นอยู่ ลิงเอ้ย มาพี่ โอ้น้องก็หาวมาพี่มาหาวพี่มา มาหาวพี่มาหาวพี่ จ๊ะเอ๋ ปลาลุงเดิน จ๊ะเอ๋ ยืนให้มันเชิงเนี่ยกว่าเฮ้ย บอกครึ่งเจะคล้าของจักดี้ถิ่มโตไปโลดไปทางไหนก็ได้ ยืน โอ้ย อืม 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 นั่นแน่ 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 มึงห้ามนั่งหนีเด้อแม่สิไปล้างตานมให้บักหามเด้อ ล้างตานมให้บักหลาก่อนเด้อ หลานั่งอยู่นี่เด้อ เอายาไปเก็บให้ก่อนเด้อ โรงพยาบาลมุกดาหาร สุดมีใส่ เอาเอาเป็นยัง เป็นยังมัน อืม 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 เป็นตุ่มยังนี่นะ ฮะ เป็นตุ่มยังลูก คือเป็นตุ่มๆในหัวนี่ เป็นตุ่มๆในหัวนี่ เบิ้งจะไปแต่งตัวให้ลิงลิงก่อนนะลิงคือบ่แล้ว <laughs> ลิงก็แต่งตัวบ่แล้วเถอะเนาะ วันนี้แม่ลิงก็จะขอลาเด้อปะลุงฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์มักหลานี่เด้อ ไปแล้วสบายดีสบายดีบ๊ายบายเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายสบายดี